อันดับที่สิบ ปั๊กปากุ ปั๊กปากุเป็นคนจากเผ่าเงือกสายพันธุ์ปลาดาวจากอาณาจักรริวงูครับ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วก็จะเป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็จะมีสองเพศอยู่ในตัวเดียวเลยด้วยครับ ผมจึงนับว่าเจ้าปั๊ปปากุเนี่ยเป็นหนึ่งใน แอล จี บี ที คิว พลัส จากเรื่องวันพีชด้วยเช่นกัน ซึ่งแม้ว่าหน้าตาของเขาจะดูเหมือนกับมนุษย์ที่มีความดุดันก็ตามนะ จริงๆแล้วตัวละครของปั๊ปปากุเนี่ยเขาไม่ใช่นักสู้หรอกนะครับ แต่เขาก็จะเป็นดีไซเนอร์ นักออกแบบเสื้อผ้าแบรนด์ดังอย่างคิมินันที่ก็จะได้รับความนิยมอย่างมากในโลกของวันพีชเลยเชียวล่ะ และสิ่งที่เขาชอบทำอยู่บ่อยๆนั่นก็คือ การเล่นกีตาร์ ร้องเพลง สร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน เห็นเขาแล้วเนี่ยทำให้ผมนึกถึงนักดนตรีอย่างบ๊อบมาเล่ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นหมวกที่เขาใส่อยู่นั่นแหละครับ และด้วยความที่เขาไม่ใช่นักสู้ พลังในการต่อสู้ของเขาจึงต่ำมากๆ แต่ด้วยความที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีถึงสองเพศภายในตัวเดียว ผมจึงได้หยิบเขาเข้ามาวางในอันดับที่สิบในคลิปนี้ครับ